You breathe into me
สวัสดีครับผมอยู่กับ GayGamer กันอีกแล้ว วันนี้ GayGamer ก็จะมาเล่นเกม เอ่อมันเกมอะไรก็ไม่รู้ว่ะอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออก โอเคนั่นก็ขอโทษด้วยนะครับผม มันก็จะเป็นเกมแนวสวนสัตว์เนาะที่แบบให้เราไปจับสัตว์มาอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะไป ไป ไปเริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวเราจะขอสัตว์ตัวนี้ไปเนาะ เอ่อ เอาสัตว์ตัวนี้แล้วกัน ไป เพ่ สู่โลกอาจเวิงวาง โอ้โอ้โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ โอเค เริ่มใหม่ ไปกันกองนี่นะ กอง กองอีกอันโอ้โอ้โอ้ อ้ายกูเป็นของกูเนี่ยโอเค เริ่มใหม่เนาะนี่นะชนแม่งอุ้ยกองโอ้ โอ้ เอาใหม่ เราต้องจับสัตว์ตัวใหม่ให้ได้ เออนะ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 อ่ะก็ต้องก็ต้อง ป้าบอืม อืมช้ามากเลย ป้าบ โอ้นาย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 มันจะประยศเราจะประยศอืมนี่นะ นี่นะ นี่นะ นี่นะโอ้โหสองแค่มาริกา <laughs> สองแค่มาริกาบอกเอ้ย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  นี่นะ โอเคมาเริ่มต่อเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพื่อนทักมา โอ้อะ โอเคป่ะ เราจะ ใช้ฟรีอ่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ทนทน ทนทน ปั๊บนี่ ยูฮูสวัสดีนายจ๋านี่ป้ายปับพับนะปับปับปับ แมว นี่ ระดับผมแล้วครับผม ระดับผมแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย หมดกัน เอ้ย ไป นี่ชนแม่งชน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  นี่นี่ต้องเป็น step มัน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 ต้องเป็น step อ๋อ สังงั้น เอาใหม่ ไปชนมัน ควายบ้าเอ้ยควายบ้าควายบ้าชนแม่ง ชนแม่งนี่ อ๋ออืม ยาปาบนี่ ยาปาบนี่เรียบร้อย ปาบอ้าว โอ้ยกูมาชนตูดควายด้วยกันเนี่ยนะ มันทำเป็นเรื่องที่ตลกมาก กล้องโอ้ยต้องแค่มานิกา ไป ไป ป๊าบ นี่ตัวหน้าตัวหน้าป๊าบ อืมจะหนีไปไหนมาให้ฉันจับซะดีๆ ช้าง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  ชนแม่งชนแม่งชนแม่ง ชนแม่ง โอ้ยแหลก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 โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก โอ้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  อ้าว แหลกที่หัวใจจะวาย นี่มาเลย โอ้ยแหลก โอ้ยมาฉันก็อยากได้ เย้จับได้แล้ว เป็นอะไรเนี่ยโอ้ยเป็นกวางโอเคโอเค พืชชีส โอเค ปาเล่นต่อนี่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 ช่องแคบอเมริกา ผ่านมาได้แบบสวยงาม ป้าบเรียบร้อย โอ้หมดกันโอเค นี่ไปต่อโอ้ อะไรเนี่ย อืม เกมใหม่เหรอ เกมใหม่เหรอหรือว่าอะไร อ๋อเกมใหม่ โอเค อ่าในภารกิจก็สำเร็จ อ่าไปกลับที่สวนสัตว์ก่อน ว้าว ปุ๊บปุ๊บสู่โลกอันเวิ้งว้าง นี่แน่นี่แน่นี่แน่จมดินไปซะ ป้าบอืม ป้าบ ป้าบ นี่แน่ นี่ไงแล้วก็จะเก็บตังค์มาด้วยจังหวะนี้ นี่เขา มันภารกิจอ๋อ ให้ชนต้นอ๋อชนต้นไม้อะไร ได้ยินเสียงกันไหมอะโอเค นี่แน่ นี่แน่ชนชนอ้าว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  ซะงั้น ป่ะ มา มา อืมชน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 อ้าว โอ้ย กูรีบปล่อยแกว่า
ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย